สวัสดีค่ะ ซินเจียยูอีซินนี้หัวไฉนะคะเฮงเฮงรวยรวยๆกันทุกคนนะคะสำหรับใครที่มีที่ดินแล้วนะคะ ก็อยากจะพัฒนาเป็นธุรกิจก็ไปทำร้านอาหารหรือร้านกาแฟนะคะ แต่สำหรับใครที่มีที่ดินแล้วนะคะ อยากสร้างบ้านสวนสักหลังนะคะหรือมีบ้านสักหลังเพื่อทำตามฝันของของตัวเองนะคะ ไม่ว่าฝันของท่านจะเป็นแบบไหนนะคะ ขอให้เปิ้ลเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้ฝันของท่านเป็นจริงนะคะ วันนี้ค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินนะคะ สุดพรีเมียมของเรานะคะ ในสนามกอล์ฟนอร์ทเทิร์นรังสิตค่ะตำบลวังน้อยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ แปลงนี้นะคะ แปลงที่ สิบเอ็ด นะคะ แปลงที่ สิบเอ็ด แล้วก็แปลงที่ สิบสอง นะคะ ซึ่งเขาจะอยู่ติดกันเลยนะคะ แปลงที่ สิบเอ็ด แปลงที่ สิบเอ็ด นะคะ สี่ร้อยสิบสาม ตารางวาค่ะ แปลงที่ สิบสอง คือแปลงนู้นนะคะ อยู่ติดกันเลยนะคะ สี่ร้อยสี่ ตารางวานะคะ ที่ดินของเราด้านหน้าติดถนนคอนกรีตทุกแปลงค่ะ ด้านหลังติด lake ทุกแปลงค่ะ ติดน้ำทุกแปลงค่ะ บรรยากาศที่นี่ค่ะ ก็ไม่ต้องบรรยายมากเลยนะคะ แค่เข้ามารับรู้ว่าต้นไม้เยอะมากค่ะ สงบร่มรื่นค่ะ มีความเป็นส่วนตัวความเป็น private มากๆค่ะ เหมาะทำอะไรเหรอคะ ก็เหมาะสร้างบ้านที่อยู่อาศัยค่ะ บ้านพักตากอากาศค่ะ จะมาสร้างคฤหาสน์ก็ได้ค่ะ มาอยู่แบบเป็นส่วนตัว มาอยู่ในโลกเขาเรียกว่าสวรรค์บนดินนะคะ มาอยู่ในแบบที่แบบว่าไม่ต้องวุ่นวายอย่างเงี้ยค่ะนะคะ และการเดินทางที่นี่ก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายนะคะ มาทางด่วนลงมอเตอร์เวย์ก็ได้ค่ะ มาทางพหลโยธินกมที่ ห้าสิบแปด ก็ได้นะคะ หรือท่านจะมาทางเลียบคลองระพีพัฒน์ประมาณคลองสามคลองสี่ก็ได้นะคะ ที่ดินของเราซื้อสดโฉนดพร้อมโอนทุกแปลงนะคะ ขอบอก ซื้อสดโฉนดพร้อมโอน ถ้าซื้อผ่อนผ่อนกันยาวๆไปเลยค่ะ สามถึงห้า ปีค่ะนะคะ ถ้าท่านวางเงินดาวน์เรียบร้อยนะคะ ในสนามกอล์ฟนอร์ทเทิร์นนะคะ วางเงินดาวน์แค่ ห้าหมื่น บาทนะคะ วางเงินดาวน์พร้อมทำสัญญาเรียบร้อยท่านสามารถเข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินได้ทันทีเลยนะคะสำหรับที่ดินของเรานะคะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนซื้อผ่อนผ่อนกันไปเลย สามถึงห้า ปี ท่านชอบเงื่อนไขไหนแบบไหนมาคุยกับเปิ้ลได้เลยนะคะสำหรับแปลงนี้ก็เหมาะสร้างบ้านค่ะ มีแต่ความเขียวขจีค่ะ ที่ดินในสนามกอล์ฟนอร์ทเทิร์นนะคะ นอกจากได้วิวกรีนกอล์ฟนะคะ วิวสนามกอล์ฟนะคะ ได้ความร่มรื่นความเป็นธรรมชาติโอโซนดีอากาศดีแล้วนะคะ มาตรฐานความปลอดภัยของที่นี่สูงมากนะคะ มีการรักษาการตรวจคนเข้าออก สุดยอดมากเลยค่ะ ดิฉันขอบอกว่าที่นี่มาตรฐานการรักษาความปลอดภัยสูงมากเห็นไหมคะว่า ถ้าท่านมีชีวิตมามีบ้านอยู่ในสนามกอล์ฟนอร์ทเทิร์นนะคะ นอกจากท่านจะปลอดภัยแล้วท่านยังได้ความสงบได้ความเป็นธรรมชาตินะคะสำหรับตรงนี้นะคะ แล้วยังมีน้ำอยู่ด้านหลังแปลงอีกนะคะ เห็นไหมคะ มาสร้างบ้านอยู่นะคะ ถนนด้านหน้าติดคอนกรีตด้านหลังติดน้ำจะมีความสุขขนาดไหนล่ะคะ แล้วสาธารณูปโภคที่นี่น้ำไฟฟ้าประปาพร้อมค่ะ ดินของที่นี่ค่ะ ปรับถมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แน่นปึ๊กแน่นปึ๊กมาสร้างบ้านได้เลยค่ะเปิ้ลขอบอกเลยนะคะ นอกจากว่าท่านอยากจะได้สูงกว่านี้ค่ะ ท่านถึงจะมาถมนะคะ ดินของเราพร้อมมากเลยนะคะ รีบทักเปิ้ลมาเลยนะคะ เพจขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนันค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้า นะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ